ก็สวัสดีครับนานะต้อม ฟิชออนนะครับผมเดี๋ยววันนี้มีคอนเทนต์ดีๆนะครับผมมานำเสนอก็เป็นคำถามที่นานะถามมานั่นแหละครับก็เลยเอามาทำเป็นคอนเทนต์ระหว่างอาการใช้ ท่อม้วนสายกับรอกนะครับผมติดหน้าไม้ยิงปลาข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงอ่าเดี๋ยววันนี้มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมก่อนอื่นอ่า เดี๋ยว มันมีรอกตัวหนึ่งที่เขาใช้กันประจำก็คือรอกกระปุกนะครับผมนี่ตามรูปนี้นะครับผมที่ผมขึ้นให้คือพอดีวันนี้ไม่มีที่ผมไม่มีนะครับผมก็เลยก็เลยไม่ได้เอาเอาตัวจริงมาให้ดูแต่ก็สามารถอธิบายได้นะครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วก็อธิบายให้ อ่า จะมีนะนะหลายคนถามว่าทำไมหน้าไม้ยิงปลาทำไมถึงไม่ไม่ใช้รอกมาติดนะครับผมเหมือนเหมือนอ่าเบ็ดตกปลาที่ อ่ารอกมันสามารถเก็บสายได้เร็วกว่าดีอ่าดีกว่ามาใช้แบบกระบอกแล้วก็มาหมุนหมุนหมุนอย่างเงี้ยทำไมไม่ไม่ติดรอกอ่ะมันจะเร็วกว่าเก็บสายได้เร็วกว่าเดี๋ยววันนี้เปรียบเทียบให้ดูนะครับผมก่อนอื่นมาดูรอกก่อนนะครับผมโดยเฉพาะรอกที่นิยมติดกันก็คือรอกกระปุกนะครับตามรูป รอกกระปุกเนี่ยเดี๋ยวเกริ่นให้ฟังก่อนว่าอ่าในในวงการยิงปลานะครับผมรอกกระปุกเนี่ย ออกแบบมานะครับผมสำหรับงานไม่ได้ตกปลาใหญ่หรืองานหนักมากนะครับผมเป็นเป็นรอกที่ออกแบบมานะครับผมสำหรับ ให้เด็กนะครับผมฝึกตกปลานะครับผมของฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้รอกชนิดนี้ อ่าติดกับเบ็ดคันเล็กๆนะครับผมให้เด็กฝึกตกปลาทำไมถึงต้องใช้รอกชนิดนี้รอกกระปุกนะครับผมมันเป็นรอกที่มีส่วนผสมนะครับผมลูกครึ่งระหว่างรอก spinning กับรอก bait casting นะครับผม มันมีส่วนผสมกันยังไงก็คืออ่าตัวตัวเก็บสายของมันจะจะเก็บสายในแนวแนวแนวอ่าแนวแนวนอนอ่า <laughs> ลิ้นพันกันแนวนอนนะครับผมแต่ระบบอ่า free spool ของมันนะครับผม จะเป็นระบบอ่า เหมือนตัวนี้แล้วกันมีกด free spool อย่างนี้นะครับเพื่อให้ปล่อยสายออกได้นะครับผมเหมือน bait casting ก็คือมันก็เลยรวมกันลูกผสมอย่างนี้ แต่ว่าด้วยอ่าลักษณะรูปทรงของเขานะครับผมทำให้อ่า หลอดเก็บสายด้านในอะครับมันจะไม่เยอะเหมือนรอก spinning อย่างนี้ครับในในรอกกระปุกนะครับผมมันจะเป็นอ่ะเป็นแถวบางๆแค่นี้นะครับผมเก็บสายได้ไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ออกแบบมาสำหรับงานโหด แล้วก็ ด้วยอ่าตรงหน้ารอกนะครับผมตรงที่ปล่อยสายมันจะเป็นรูเล็กๆนะครับผมทำให้เกิดแรงหน่วงมากนะครับผม เวลาเวลาตกปลาเขาจึงไม่นิยมใช้สายใหญ่ในรอกประเภทนี้นะครับผม อ่าแต่ก็ อ่าถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้แต่ว่าอ่าหลอดเก็บสายของเขาน่ะมันจะเล็กกว่าพอใส่สายใหญ่มันก็บรรจุสายได้น้อยคนก็เลยไม่นิยมใส่สายใหญ่อีกอย่างมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับอ่า งานตกปลาใหญ่นะครับผมก็เลยก็เลยอ่าออกแบบมาให้หลอดเก็บสายนิดเดียวนะครับผมสายที่ใช้ก็เลยไม่ใหญ่มากแต่ทีเนี้ยระบบของรอกมันมันก็มีอ่าเปิดเบรกได้เหมือนกันนะครับผมเปิดเบรก free spool เนี่ยเหมือนเหมือนรอก spinning ครับมีตัวปรับ เวลาปลาดึงสายอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถดึงดึงดึงได้สายมันก็สามารถฟรีออกได้เชือกเส้นเล็กๆก็เลยไม่ค่อยขาดนะครับผม อ่ เหตุที่เขาใช้ให้สำหรับเด็กตกปลาก็คือเด็กไม่ต้องเอามือมาเปิดหน้ารอกอย่างนี้นะครับผม ไม่เพราะว่าถ้าในรอกสปินนิ่งเวลาเขาจะตีเบ็ดเขาจะเปิดหน้ารอกแล้วก็ใช้นิ้วเกี่ยวสายแล้วก็ตีใช่ไหมเด็กตัวเล็กๆอาจจะทำไม่เป็นเขาก็เลยไม่นิยมใช้รอกแบบนี้ให้เด็กนะครับผม แล้วก็ไม่นิยมใช้รอก แบบนี้ให้เด็กเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า อ่ารอกแบบนี้ต้องมีการปรับจูนอ่าวิธีการตีต้องคุมฟู่คุมอะไรซึ่งยากครับขนาดผู้ใหญ่ก็ยังตียากเขาก็เลยทำลูกผสมออกมานะครับผมให้เด็กแบบว่ากดตัวนี้แช่ไว้เวลาตีก็แค่ตีไปแล้วปล่อยนิ้วมือนะครับผม รอกมันก็ไอสายมันก็จะออกไปในรอกในรอกกระปุกนะครับผมไม่ใช่ตัวนี้นะหมายถึงรอกที่ที่ผมไม่มีตัวจริงให้ดูนะครับผมทีนี้อ่ะคนไทยเราก็เก่ง เอามาดัดแปลงแก้ไขเอามา ดี ไอ วาย ใส่หน้าไม้ยิงปลานะครับผมเพื่อเพื่อให้เก็บสายได้เร็วขึ้นข้อดีของมันก็คือหลักๆเลยก็คืออ่าสามารถเก็บสายได้เร็วนะครับผมเพราะว่าข้างรอกเขาเนี่ย มันจะเขียนอยู่อัตราทดของรอกหนึ่งต่อสี่ หนึ่งต่อห้าหรือหนึ่งต่อหก หนึ่งต่อเจ็ดก็คือหนึ่งต่อสมมติหนึ่งต่อห้าก็คือหมุนแขนเนี่ยครับหนึ่งรอบไอตัวกว้านสายเก็บสายเนี่ยมันหมุนห้ารอบใช่ไหมครับนั่นแหละครับมันคือมันมีเฟืองทดด้านในทำให้ หาเก็บสายได้เร็วขึ้นนะครับผมมันจะต่างจากอ่าพวกม้วนสายอย่างนี้คือหนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหมครับผม อ่ารอกพวกนี้ก็เลยก็เลยเป็นที่นิยมของหลายคนที่เอาไปติดหน้าไม้ยิงปลาอาจจะเป็นลักษณะรอกกระปุกอ่าที่ขึ้นรูปให้ดูหรือรอกสปินนิ่งแบบนี้นะผมที่ไป ดี ไอ วาย กัน ทีนี้ข้อเสียของมันก็คือ อ่า ข้อเสียของมันก็คือส่วนใหญ่แล้วเขาจะติดรอกแค่ตัวเดียวอ่าบนหน้าไม้ยิงปลาใช่ไหมครับผมทีนี้ถ้าเกิดว่าเรายิงปลาแล้วสมมุติเรายิงไปติดสวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเราเรายังเห็นปลาอยู่ตัวนึงอย่างเงี้ยสมมติติดแล้วดึงลูกไม่ขึ้นอ่ะแล้วเห็นปลากำลังลอยอย่างเงี้ย เราไม่ไม่มีรอกสำรองที่จะแบบใส่แล้วก็ขึ้นยิงได้เลยเราต้องมาเคลียร์สายเคลียร์ลูกตัวนี้ขึ้นมาก่อนถึงจะยิงปลาได้ มันก็เลยทำให้หลายคนเสียโอกาสเวลาใช้รอกประเภทนี้ หรือบางคนต้องการจะซ้ำปลาสมมติยิงโดนปลาใหญ่อย่างเงี้ยครับอ่าอาจจะโดนแบบโดนไม่เต็มโดนปลายหางโดนหมิ่นท้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันพันกิ่งไม้อยู่อยากจะซ้ำปลาอย่างเงี้ยครับผมอยากจะยิงอีกดอกนึงสมมติไปคนเดียวอย่างเงี้ยครับก็ไม่มีไม่มีอ่ารอกสำรอง ที่จะมัดลูกแล้วก็ยิงซ้ำปลาครับนั่นก็คือทำทำให้มีข้อจำกัดนะครับผมแต่ก็มีหลายคนนะครับผมคนไทยนี่ฉลาดมากบางคนก็ ใช้รอกประเภทนี้ ติดในหน้าไม้ยิงปลาแล้วก็ทำเป็นขาถอดออกได้นะครับพกรอกไปสองสามอันนั้นอันนั้นเก่งจริงแต่ว่าคนส่วนใหญ่จะติดไปแค่ตัวเดียวนะครับผมก็เลยเจอปัญหาประเภทนั้นแต่ว่าข้อดีก็อย่างที่บอกคือเก็บสายเร็วนะครับผมเก็บสายเร็วครับผมก็แล้วแต่แล้วแต่ถนัดนะครับก็ดูงานงานของตัวเองเป็นหลักนะครับผมบางคนก็ อ่าไม่มีปลาใหญ่ยิงยิงปลาคลองปลานิลปลาช่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเก็บแต้มทีละแต้มก็เลยไม่อาจจะไม่ซีเรียสเรื่องการซ้ำปลานะครับผมแต่ถ้าเป็นงานเขื่อนงานอะไรที่เขายิงกัน อ่าต้องการการซ้ำปลาหรือต้องการใช้สายใหญ่ๆอย่างเงี้ยรอกก็ก็เลยไม่เป็น ที่นิยมนะครับผม อ่ะมาถึงท่อนะครับผมท่อม้วนสายหรือบางคนก็เรียกกระสวยนะครับผมแล้วแต่คนจะเรียกนะครับผมอันนี้เป็นที่นิยมใช้กันมาก ทำไมถึงนิยมใช้กันมากอ่ะหลักๆเลยก็คือมันสามารถพกเป็นท่อสำรองไปได้เยอะเลยนะครับผมเราจะพกไปกี่ท่อก็ได้นะครับใส่ใส่กระเป๋าใส่เป้ไปเวลาออกหมายนะครับผมแล้วเราสามารถที่จะอ่าม้วนเป็นสายขนาดต่างๆไปได้เช่นอาจจะอ่ะม้วนไปแปดสิบปอนด์สำหรับยิงปลานิลปลาช่อนหรือเวลาเอาไปเข้าพุ่มอย่างนี้เราอาจจะติดสองร้อยปอนด์สามร้อยปอนด์อย่างเงี้ยครับแล้วเราก็สามารถอ่าพกไปหลากหลายชนิดได้นี่ก็คือข้อดีของเขานะครับผมแล้วก็ข้อดีอีกอย่างก็คือจะตรงข้ามกับอ่าแบบระบบรอกเมื่อกี้นะผมเผื่อบางทีเรายิงโดนปลาใหญ่นะครับผมเราไปคนเดียวยิงโดนปลาใหญ่ปุ๊บเนี้ยเราอยากซ้ำเราก็ ถอดกระสวยนี้ออกปุ๊บอ่าถอดท่อนี้ออกใส่ตัวใหม่ปุ๊บใส่ลูกปุ๊บแล้วก็ยิงซ้ำได้เลยนะครับผมนี่ก็คือข้อดีของการอ่าใช้ท่อแบบนี้นะครับผมหรือบางทีเรายิงติดสวะอย่างนี้นะครับผม เราไม่จำเป็นต้องลงไปแกะนะครับผมบางทีการลงน้ำทีนึงอ่ะหมายแตกใช่ไหมครับผมแล้วก็ผูกไว้เลยเอากระสวยใหม่ขึ้นมาใส่ปุ๊บ ยิงต่อครับหรือบางทีเรายิงปลาติดอย่างเงี้ยครับผมเราขี้เกียจลงไปเอามันติดไม้ใช่ไหมผม บางคนอ่ะยิงผูกไว้สามตัวสี่ตัวพกกระสวยไปห้าอันครับยิงผูกไว้ไงฮะ สวะเยอะก็ผูกไว้ผูกไว้ ยิงจนกระสวยหมดนะฮะก็ค่อยลงไปเอาทีเดียวแล้วก็กู้ปลาขึ้นมาทีละสี่ห้าตัวอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นข้อได้เปรียบสำหรับหมายที่โลกๆหรือหมายต้องการที่จะ อ่าซ้ำด้วยกระบอกนี้แต่ว่าข้อเสียก็อย่างว่าแหละครับผมด้วยด้วยการหมุนนะครับอัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมเก็บสายอย่างเงี้ยหนึ่งต่อหนึ่งก็เลยทำให้การเก็บสายจะช้ากว่าการใช้รอกใช่ไหมครับผมก็ มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันผมแต่ว่าหลายคนก็มองว่ามันคลาสสิกเนี่ยผมการ การเย่อปลาด้วยอัตราสู้ปลาหนึ่งต่อหนึ่งอย่างเงี้ยครับดึงมันก็ได้อีก feel นึงนะครับผมก็แล้วแต่คนจะชอบนะผมก็ลองไปไปเลือกใช้กันนะผม อ่า ในส่วนของกระกระสวยหรือท่อม้วนอย่างนี้นะผมการการเรียงสายนะครับผมให้เป็นระเบียบนะครับผมเวลายิงนี่ก็มีผลนะครับผมทำให้ลูกไม่หน่วงนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นแบบยิงไม่ไกลมากอย่างยิงปลานอกปลาอะไรอย่างเงี้ยผมก็เคยมีคนบอกว่าเอ้ยมามัวม้วนสายอย่างเงี้ยไม่ทันกินก็เวลายิงปลานอกจริงไม่มีใครมาม้วนอย่างนี้ครับเขาจะม้วนทับกันอย่างนี้ครับ ม้วนแบบรีบๆครับเพราะว่ามันไม่ได้ยิงไกลครับยิงปลานอกปลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นหมายที่แบบว่าเราต้องการยิงแบบว่า ให้เกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุดอย่างเช่นหมายไปยิงเขื่อนที่หรือหมายที่หาตัวยากบางวันคุณอาจจะยิงปลาแค่ตัวสองตัวอย่างเงี้ยลดโอกาสความเสี่ยงที่จะไม่ได้ตัวอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบอุปกรณ์ต้องพร้อมการเรียงสายอะไรต้องเป็นระเบียบเพื่อไม่ให้ อ่าลูกที่ยิงออกไปมันสะดุดนะครับผมส่วนสายใหญ่ๆอย่างเงี้ย อ่ะสมมุติเราต้องการสายใหญ่ๆเราต้องการความยาวเยอะช่วงแรกๆเราอาจจะเรียงเป็นระเบียบนะครับผม เรียงเป็นระเบียบเพราะว่าเป็นเป็นช่วงที่อ่าเรายิงลูกออกไปนะครับผมอาจจะเรียงไว้ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรเพื่อให้ลูกออกไปนะครับผมส่วนส่วนที่เรียงทับกันไว้นี้เอาไว้สำหรับเย่อปลาหรือปล่อยให้ปลาวิ่งนะครับผมนี่ก็ เป็นข้อได้เปรียบของท่อขนาดนี้หรืออยากจะ อ่าม้วนสายได้เยอะเป็นระเบียบก็อาจจะใช้ท่อที่ยาวขึ้นนะครับผมซึ่ง ซึ่งท่อที่ใหญ่ขึ้น อ่าท่อที่ใหญ่หน้าตัดใหญ่กับท่อเล็กเนี้ยท่อที่ใหญ่ก็ ความหน่วงของสายก็จะน้อยกว่าท่อเล็กๆแต่ท่อเล็กๆก็จะจับกระชับมือกว่าทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียนะครับผม นะนะก็ลองไปปรับใช้อ่าตามหมายตามสภาพที่เราใช้ส่วนอีกคำถามนึงที่นานะถามมาเรื่องของขาขารอกไอ้ขาขาติด ที่เหน็บพวกนี้นะครับผมจะมีอยู่ประมาณ สองสาม แบบนะครับผมในท้องตลาด เอาแบบพื้นฐานที่เห็นกันก็คือแบบสวมใส่ท่ออย่างนี้ แบบนี้ก็คือมันง่ายมันทนนะครับผมขาสแตนเลสอย่างนี้เสียบเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม ครับ อันนี้คือเป็นขาที่ผมว่าน่าจะทนที่สุดแล้วก็ง่ายสุดนะดึงแล้วก็ม้วนสามารถตึงสายได้เวลาติดเข้ากับหน้าไม้อันนี้น่าจะเป็น standard ที่ใช้ง่ายที่สุดแล้วนะครับผม มือเก่ามือใหม่ส่วนใหญ่ก็ชอบขาแบบนี้ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือเวลาเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันอยู่เข้าไปข้างในอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ปุ๊บแล้วมันเหลือพื้นที่ตรงเนี้ยอ่าส่วนใหญ่กระสวยแบบเนี้ยเขาจะเขาจะยัดโฟมด้านในอย่างนี้นะครับผม เผื่อปลาลากกระสวยหลุดมือเนี่ย โฟมหรืออุปกรณ์ที่ลอยน้ำได้พอมาใส่ขาอย่างเงี้ยครับผม มัน ขาพวกนี้มันสวมเข้าไปข้างในมันก็จะเหลือพื้นที่สำหรับใส่โฟมน้อยนะครับผม ก็ ก็เลยมีข้อเสียบ้างขาแบบนี้นะครับผม ก็จะมีอีกขาประเภทนึงขาลักษณะอย่างนี้นะครับผมอ่าตัวนี้จะเป็นเหน็บอย่างนี้อ่า ปั๊บอย่างนี้อ่าแบบนี้ก็จะสะดวก แล้วก็ด้านในก็สามารถยัดโฟมอย่างได้เต็มเลยนะครับผมอย่างเงี้ย ข้อดีของขาแบบนี้ก็คือ สามารถใส่วัสดุลอยน้ำข้างในได้เต็มที่เลยครับผม นี่เห็นไหม อย่างนี้ นี่คือข้อดีของเขา ขาแบบนี้แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบครับผมบางคนแบบยิงปลาไปแล้วโดนปลาใหญ่ก็ดึงกระสวยไม่ทันกระสวยโดน ปลากระชากหลุดมือหลุดออกนี้ก็มีครับผมแล้วแต่คนชอบไม่ชอบครับ ส่วนขาข้อเสียของมันก็คือเวลาที่เราอ่า ม้วนสายมันต้องเหลือพื้นที่ตรงนี้นะครับผม สำหรับขาล็อกตัวนี้ฮะ มันก็เลยต้องท่ออาจจะต้องเผื่อเผื่อมาหน่อยนิดนึงนะผมก็เลยเหลือพื้นที่สำหรับ ม้วนสาย จะน้อยกว่าแบบขาเสียบแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นขาเสียบแบบนี้ก็คือ อ่าสามารถนี่ฮะ ใส่เชือกได้เต็มเลยเห็นไหมฮะ ไม่ต้องมาเว้นอ่า เนื้อท่อตรงนี้นะครับผม อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบการใช้รอกการใช้กระบอก ม้วนสายหรือกระสวยม้วนสายนะครับผมกับขานะครับผมก็เปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับผมสำหรับน้าๆที่อยากจะใช้ประเภทไหนก็ลองไปศึกษาดูแล้วก็ดูความถนัดของตัวเองเป็นเป็นหลักนะผมแล้วก็งานที่เรายิงนะครับผมก็ วันนี้ก็เป็นสาระดีๆที่อยากแบ่งปันนะครับผมจากต้อมฟิชออนนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ขายของหน่อยขายของหน่อย
ขายของเหรออันนี้
ขายของให้หน่อยค่ะ
ร้อยเดียว
อันนี้ท่อท่อละหนึ่งร้อย
ท่อละหนึ่งร้อย
มีนิ้วครึ่งกับสองนิ้วนะคะ ราคาเดียวกัน
อันนี้สองนิ้วอันนี้นิ้วครึ่ง
ส่วนตัวนี้
ท่อละร้อย
ตัวนี้หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
อันนี้ขาดละหนึ่งร้อยสั่งได้
หนึ่งร้อย
ส่วนตัวนี้ถ้าอยากได้เป็นของต้อมฟิชออนนะคะ
นี่ เท่าไหร่นะ
สองร้อยรวมส่งค่ะ
สองร้อยรวมส่งครับ
ราคาไม่แพง
วิ่งมาเอาเองก็ร้อยห้าสิบ
ซื้อมาเองใช่ลดให้ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ ส่วนนี้ของมือสอง ไม่ขาย
<laughs> ของละของห่วงของค่ะ
<laughs> ไปไปละขอจะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขายของมือสอง สู่การตกปลาอีกครั้ง